อ๋อ
เนี่ยที่มันล่มแบบนี้ด้วยเนาะ
อ๋อนี่มันล่มอ่ะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ล่ม
ไม่ใช่ล่ม
อ๋อ
ว่าที่
ที่มันเคยล่มไม่เคยเห็นหรอก
ที่ลาดเคยล่ม
อ๋อ
ล่ม
ที่ไม่เคยล่มอ่ะ
ตรงนู่นนคร
อ๋อดูดิ
นู่นจะล่มแถววัดพนัญเชิงถ้าน้ำมันขึ้นเยอะจัด
อ๋อ
ถ้าน้ำหน้าน้ำนะ ตรงนั้นน้ำแรงวัดพนัญเชิงน้ำวน
อ๋อน้ำบนใช่ไหม
น้ำวน
อืม
มันมันเป็นแม่น้ำ
เคยปะ
สามสายอะมัน
เออ
พ่อเรือคันเล็ก
ประกบกันอะ
ตั้งอยู่ที่ไหนอ่ะ
แล้วก็ตรงเนี้ย
กรุงเทพ
พ่อเรือคันเล็กก็ลากโคตรยาวอ่ะ
แล้วก็ตรงเนี้ยตรง ตรงเนี้ยมันจะเป็นทางสามแพร่งอะ
อ๋อ
ตรงเนี้ยก็ล้มเคยไหม
ที่ที่ที่เห็นว่าท้องแก่อ่ะผู้หญิงท้องแก่
อ๋อ อ๋อ
อ้าวอยู่กรุงเทพแล้วรู้ได้ไงก๋วยเตี๋ยวตรงนี้มีอ่ะ
น้าพามา <laughs> อ่า
อ๋อเขาเคยมา
ใช่ครับมากิน
น้องอ๋อตาเชื่อมเขาขับแบบ
โอ้โหดูดิ
ตอนผมเรียนล้มครั้งหนึ่งตรงนี้
ตรงนู้นเหรอ
มันจะเป็นทางสามแพร่งอะตรงนั้น
อ๋อ
วน
น้ำมันเป็นน้ำวนใช่ไหม
มันมันมีเกาะครับแล้วก็มีแม่น้ำมาเชื่อมกันสาม แล้วก็อีกวัดที่หนึ่งก็วัดพนัญเชิง
อ๋อ อ๋อ
ต้องใช้สี่ลำเยอะเลย
วัดพนัญเชิงไปไหมยัง
ไปมาแล้วครับแต่
มันจะอยู่ริมแม่น้ำ
ไปมาแล้วตรงเนี้ยวัดมงคลกับวัด
อ๋อ
เป็นทาง
ไปแล้วครับ
อืมใช้สี่ลำ
โอ้โหสี่ลำเลยเหรอ
น้ำมันเยอะไง
อ๋อ
ตรงนั้นอ่ะมันน้ำวนไงเขาบังคับกฎกฎกระทรวงต้องใช้เรือลากอ่ะ
อ๋อ
สี่ลำ
อันนี้เขาลากอะไรพี่เนี่ย
พวกปุ๋ย
โอ้โหอ๋อ
พวกทรายอะไร
อ๋อ สวัสดีครับพี่น้องครับ มานี่มานั่งกินก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับ
โอ้เรือ อ๋อหุ่นเรือ
จ้าสวัสดีจ้าช่วงวันหยุดผมมารับจ็อบดูแลพี่สาว
อ๋อดูดิ เรือเรือเรือ อันนั้นเป็นเรืออะไรเหรอ โอ้ เป็นเรืออะไรเอ่ย อ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อยครับ
สวัสดีครับพี่ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสามช่วงวันหยุดผมมารับจ็อบดูแลพี่สาวผมนะครับเป็นน้ำส้มสดเราคั้นแท้คั้นดำต่อวันนะครับขวดสองขวดก็ได้นะครับพี่ ดูได้เป็นน้ำส้มแท้คั้น
เดี๋ยวเราซื้อสแกน
ฮะ
แท้
ซื้อสแกน
อืม
คุณเอาอะไรบ้างนี่โอ้ไม่ลืมไม่ใช่ผักให้
เอา
ดูได้นะครับดูได้เราไม่ได้ผสมนะครับดูได้
ตับเอาไหมหรือเอา
อืม
ตับเหรอ
ตับ
ขวดละสามห้าสามขวด
เอา
แบบแล้วพี่น้อยเนาะ
เป็นข้างในเป็นเนื้อน้ำ
นะพี่น้อย
กินหมดนั่นแหละ
มันร้อนมันร้อน
สักขวดหนึ่งก็ได้
กินน้ำกัน
ทำไมเส้นเหลืองมันต้องเป็นด้วยล่ะ
แซ่บๆ อืม
สวัสดีครับ แล้วไหมครับสักขวดนึงก็ยังดีนะ
ครับ
เธอจะเอาปะ
ขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดร้อยครับ
ขวดเท่าไหร่ อ๋อ ขวดละสามสิบห้าใช่ไหมลุง
ดูได้ครับดูได้นะครับ
อ่า
อืมทำไมเก้าอี้มันไม่อยู่เฉยๆขึ้นมานั่ง
อ๋อ ขวดละสามสิบห้า ผมช่วยคนหนึ่งนะลุงนะ
ได้ครับ
อ่า
เออ
อ่า ขวดหนึ่ง
แล้วรถ
มันร้อน
ใช่ไงแม่ก็เลยบอกว่าให้นั่งรอไง
เล่นรถรอก็ได้ใช่ไหมแม่
แล้วแต่
เอาเรา
วางรถก่อนได้ไหมเอารถมาให้แม่
ก๋วยเตี๋ยวอยุธยา
แม่รถมาแต่หนูยังไม่ได้ขับเลยรถมันก็มีเสียงเอง
ได้ปะ
มันมีเสียงมืดรถด้วย
ระวังถ้วยหล่นนะ
อะไร
อะ พ่อเคยกินแคบหมูด้วยแคบ
อะไร อ่ะ
สวัสดี
แต่ที่แกบุ๋มได้ซื้อน้ำส้มไหมนะ
หกคนนะครับสวัสดีครับ
ร้านได้ซื้อฮะ
ดูว่า
พี่สวัสดีครับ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 ช่วงวันหยุดผมมารับจ็อบ ผมดูแลพี่สาวผมนะครับเป็นน้ำส้มสดเราครั้งใช้ครั้งวันต่อวันนะครับขวดสองขวดก็ได้นะครับพี่ผมดูแลพี่สาวผมอยู่ครับพี่ ขวดนึงก็ได้
เฮ้ยเรือมาแล้ว
อะไรลูก
นั่นน่ะ
บอลมองไม่เห็นนั่นน่ะ
ลุงบอลเรือมาแล้ว
ให้ดูเรือ ลมชมวิวนะครับ โอ้โห โอ้ ต่อ
ป้าหมายเอาพริกเอาตรงนี้นะ เอาพริกเอาตรงนี้นะ
พรุ่งนี้แม่กลับ
นะ
พรุ่งนี้แม่กลับกรุงเทพเลยนะ
โอเค
ไม่ร้องนะ
ร้อง
หืม ไม่ร้อง ทำไมต้องร้อง
หนูคิดถึงแม่ ตอนแม่กลับกรุงเทพหนูก็จะร้องและหนูก็จะ
หยุด
ฮะ
ร้องแล้วก็หยุด ร้องเฉยๆใช่ไหม
ไอ้ร้องเฉยๆแล้วก็
เขาก็มาเขาก็มา นั่นตะวันโรงเรียนแล้วยัง
แล้วหนู
อะไร พรุ่งนี้อะ
แม่จะกลับทำไมวันนี้มันหยุด
ไม่กลับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้คือ
วันจันทร์
พรุ่งนี้คือนู่นไกลแบบไกลมาก มากินน้ำแป๊บซี่หน่อย กินน้ำแบบกินน้ำส้มหน่อยนะ
แต่นู้นลูกกินวันนี้กินน้ำมันทั้งวันแล้ววันนี้กินน้ำเปล่าไง
กินน้ำปลาหน่อยลูก
วันนี้กินเยอะมากเลยแม่ตามใจเยอะมากเลยลูก อ่ะลูกอ่ะ
เรือใหญ่มาก
อ่ะลูกอ่ะ
เรือใหญ่มาก
ไหน อ่ะลูกอ่ะกินน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูนั่งตรงนี้ก็มองเห็น
เรือทำไมเยอะอย่างเลยเนาะ
ถ่ายเรือในตำนานเหรอ
กินก่อนลูกเรือมันยังมาไม่ถึงไม่กินหรอก
เรื่องในตำนานเรื่องในตำนานพ่อเคยดูถ่ายคลิปนะ
ครับ
มันมาแล้วอะ
เออไปกินนะ
กินโคตรใหญ่อะ
อืม เอาไป
แม่หนูไม่ได้ไม่สบายหนูไม่ไปโรงเรียนได้ อุ้ยขาหมูหล่น
มันยังไม่มาหรอกนะมันมาไม่ถึง
มาแล้ว
มากินนี่ก่อนมา อ่ามากินข้าว ไม่หมูเล่นกินนี่ ร้อนไหม ยังไม่มาเดี๋ยวมาก็เห็น มันยังมาไม่ถึงมันหนักขนาดนั้นมันช้ามาก
ถ้าเกิดมันไม่หนักหรอ ถ้าเกิดมันมันไม่หนักมันก็มาเร็วใช่ไหม
ต้มเนื้อไม่เหลือถึงไหม
เอ้ยแม่หนูกินผักเข้าไปแล้ว มันตกว่า
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมมีลูกชิ้นบ่อะ
ฮะ
มันมีลูกชิ้นบ่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
หืม
เขาก็บ่ได้กินว่ะ แม่นบ่หรือว่าเขากินบ่ล่ะ
เดี๋ยวก็ใกล้จะมาแล้ว ถ้าเมื่อไหร่มันจะมามาบอกว่ามันไปแล้ว เนี่ยมันมาแล้วอ่ะ นี่แม่มันมาแล้วนะ อ้าวมันมาแล้ว
เหมือนมันถอยหลัง
น้อง
ไม่นานเนี่ย โอ้โหทุกคนครับเรือมาแล้วนู่น โอ้ อ๋อ
เนี่ยที่มันล่มแบบนี้ป่ะเนาะ
อ๋อนี่มันล่มอ่ะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ล่มแต่
ไม่ใช่ล่ม
อ๋อ
ว่าที่
ที่มันเคยล่มไม่เคยเห็นหรอ
ที่ลากเคยล่ม
อ๋อ
ที่ล่ม
ที่ไม่เคยล่มอ่ะ
ตรงนู่นนคร
อ๋อดูดิ
นู่นจะล่มแถววัดพนัญเชิงถ้าน้ำมันขึ้นเยอะจัด
อ๋อ
ถ้าน้ำหน้าน้ำนะ
อืม
ตรงนั้นน้ำแรงวัดพนัญเชิงน้ำวน
อ๋อน้ำบนใช่ไหม
น้ำวน
เคยมา
อืม
มันมันเป็นแม่น้ำ
พ่อ
สามสายอะ
เออ
พ่อเรือคันเล็ก
ประกบกัน
ตั้งอยู่ที่ไหน
ก็ลาก
แล้วก็ตรงเนี้ย
อ่ะ
กรุงเทพ
พ่อเรือ
แล้ว
อืม
คันเล็กก็ลากโคตรยาวอ่ะ
ก็ตรงเนี้ยตรง ตรงเนี้ยมันจะเป็นทางสามแพร่งอะ
อ๋อ
ตรงเนี้ยก็ล้มเคย
ที่ที่ที่เห็นว่าท้อง
อ๋อ
โอ้มาพร้อมกันเลย
แก่อ่ะผู้หญิงท้องแก่
อ๋อ
อ้าวอยู่กรุงเทพอะไรรู้ได้ไงก๋วยเตี๋ยวตรงนี้มีอ่ะ
ใช่ น้าพามา
อ๋อเขาเคยมา
<laughs> อ่า ใช่เขามากินนะ
น้องรถจะเชื่อมเขาขับแบบ
โอ้โหดูดิ
ตอนผมเรียนล้มครั้งหนึ่งตรงนี้
ตรงนู้นเหรอ
มันจะเป็นทางสามแพร่งอะตรงนั้น
อ๋อ
วน
น้ำมันเป็นน้ำบนใช่ไหม
มันมันมีเกาะครับแล้วก็มีแม่น้ำมาเชื่อมกันสาม แล้วก็อีกวัดที่หนึ่งก็วัดพนัญเชิง
อ๋อ
ก็ต้องใช้สี่ลำเยอะ
อ๋อ
วัดพนัญเชิงไปไหมยัง
เลย
โอ้มาแล้ว
ไปมาแล้วครับแต่
มันจะอยู่ริมแม่น้ำ
ไปมาแล้วตรงเนี้ย วัดมงคลกับวัด
อ๋อ
เป็น
พนัญเชิง
ไปแล้วครับ
ทาง
อืมใช้สี่ลำ
โอ้โหสี่ลำเลยอะ
สี่ลำเรือเหรอ
น้ำมันเยอะไง
อ๋อ
ตรงนั้นอ่ะมันน้ำวนไงเขาบังคับกฎกฎกระทรวงต้องใช้เรือลากอ่ะ
อ๋อ
สี่ลำ
อันนี้เขาลากอะไรพี่เนี่ย
พวกปุ๋ย
โอ้โหพวก
โอ้โหอ๋อ
พวกทรายอะไร
อ๋อ
อันนี้ปุ๋ยปุ๋ยขึ้นไปเยอะ
ขอลากพวกดิน
อ๋อดูดิ
พวกน้ำพวกอะไร
อืมมันก็ขับรถไปเลยเนาะ เนี่ยคนนี้แบบที่ท้องแก่
โอ้โห เรือลากทุกคน
พวก
วัดพนัญเชิง
โอ้
เรือในตำนาน พ่อเรือในตำนาน
โอ้โหเรือลาก โหยาวมากเลยอ่ะ โอ้
พ่อมาลากพวกหินพวกอะไรไป
โอ้โห
หนักเยอะใช้เรือลาก
นี่เขาวิ่งดีนะ วิ่งดี ใช้ลำสลับ
อ๋อ
ออกที่ไหน มีเรือลาก
ตัวนั้นใช้ดันใช่ไหมน่ะใช้ดันมาตัวนั้น
ไม่ไฟเยอร์
ตัวนั้นนะ
ไม่ไฟเยอร์ออก
อ๋อ อ๋อ
เวลามันจะเข้าฝั่ง
พ่อ อันนั้นใช้ดัน
อ๋อ
พ่อ พ่ออันนั้นใช้ดัน
ครับ อ๋อ
มันมีเชือกเพราะมันมีเชือกติดอยู่
อันนี้ก็ต้องขับเลยป่ะ ต้องขับเลยไหม คือมีไฟก็ไฟเยอะ
นี่แค่ตอนมันเยอะไงไม่ใช่ขาเข้าชนใช่ไหมตอหม้อ
โอ้โห
พอหลังมันจะไปปุ๊บมันก็เยอะ
มานั่งดู
เนี่ยก็เยอะมาฝั่งนี้เนี่ย
โอ้ยหัวโค่นว่ะ หัวโค่นมันอ๋อมันจะล้างไว้
มันจะเยอะมาฝั่งนี้ไงแม่ชนตอหม้อ
อ๋อ โอ้โห นั่งดู
โอ้พ่อ
ครับ
ดูดิเรือโคตรยาวอ่ะ
ไงสนุกไหมครับ สนุกไหมครับดูเรือ อืม
ป๊าด
โอ้โห ครับผม มัวแต่ดูเรือ ทุกคนเนี่ย เรือลากโคตรยาวเลย ยาวมากๆเลยทุกคน นั่นนะครับ มาแล้วนู่นเรือเล็กมันมานะ